เคยเห็นภาพที่ AI สร้างขึ้นมาแล้วรู้สึกทึ่ง จนต้องอุทานว่า เฮ้ย มันทำได้ยังไงกันนะ ภาพพวกนี้มันดูเหมือนกับเวทมนต์ในยุคดิจิตอลเลยใช่ไหมฮะ ในตอนนี้เนี่ยเราจะมาถอดรหัส แล้วก็ไขความลับเบื้องหลังเวทมนต์ที่ว่านี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เอาล่ะครับ ลองดูประโยคนี้สิฮะ แค่คำสั่งง่าย ๆ แบบนี้เลย ตอนนี้สามารถสร้างภาพที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็เป็นภาพใหม่เอี่ยมขึ้นมาได้ในเวลาแค่ไม่กี่วินาที ซึ่งนี่แหละครับ คือคำถามสำคัญของเราว่า เรื่องแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่า มาทำความเข้าใจกันก่อนว่าไอ้ที่ดูเหมือนเวทมนต์เนี่ยแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ สิ่งสำคัญที่เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนเลยนะฮะ ก็คือภาพพวกนี้มันไม่ใช่การไปค้นหารูปจากอินเทอร์เน็ตแล้วเอามาตัดแปะนะ ไม่ใช่เลย แต่เป็นสิ่งที่ AI มันสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด จากศูนย์ โดยอาศัยความเข้าใจที่มันมีต่อข้อความที่เราป้อนเข้าไปล้วนๆเลย เอาละครับ ทีนี้ได้เวลามาเปิดม่านดูเบื้องหลังกันแล้ว ไอ้เวทมนต์ที่เราเห็นกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันถูกสร้างขึ้นมาบนรากฐานของข้อมูล ข้อมูลจำนวนมหาศาล และก็วิธีคิดเกี่ยวกับรูปภาพที่ฉลาดมากๆเลยครับ คือโมเดล AI พวกนี้นะฮะ มันถูกฝึกหรือเรียกว่าถูกสอนก็ได้ ด้วยชุดข้อมูลที่เป็นรูปภาพกับข้อความที่คู่กัน เป็นพันๆล้านคู่เลยนะ เพื่อให้มันเรียนรู้ความสัมพันธ์ ว่าคำศัพท์แบบนี้มันสัมพันธ์กับภาพหน้าตาแบบไหน ทีนี้มันมีคำเทคนิคคำหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับ เรียกว่า Latent Space ถ้าจะอธิบายง่ายๆที่สุดนะ ลองนึกภาพว่ามันคือพิมพ์เขียว หรือแก่นแท้ของรูปภาพ คือมันกลั่นเอาเฉพาะข้อมูลที่สำคัญที่สุด ที่เป็นหัวใจของภาพนั้นๆออกมา ซึ่งนี่แหละครับ คือกุญแจที่ทำให้ AI มันทำงานได้เร็ว และก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้ คำถามนี้ดีมากเลยครับ เพราะพอพูดว่าเป็นพิมพ์เขียวที่ถูกบีบอัด มันก็ยังฟังดูเอ่องงๆอยู่ดีใช่ไหมฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพื่อเห็นภาพชัดขึ้นกันดีกว่า ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ สมมติว่ามีภาพลายมือเลข เจ็ด เวลา AI มันมองภาพนี้มันไม่ได้เห็นเป็นเลข เจ็ด เหมือนเรานะ แต่มันเห็นเป็นชุดของตัวเลขค่าพิกเซล เป็นพันๆจุดเลย ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่ในนั้น ก็เป็นแค่พื้นหลังว่างๆ ที่ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย มันทั้งซับซ้อนแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพหรอกซะเลย และนี่คือจุดที่ Latent Space เข้ามาช่วยครับ มันทำหน้าที่เหมือนคนคัดกรองที่ฉลาดมากๆ คือมันจะบอกว่า โอเค ไอ้พื้นหลังว่างๆ นั่นน่ะโยนทิ้งไปเลย แล้วเก็บไว้แค่ส่วนที่เป็นแก่นที่นิยามความเป็นเลข เจ็ด ก็พอ พอทำแบบนี้ปุ๊บ ข้อมูลก็จะจัดการง่ายขึ้น แล้วก็มีความหมายสำหรับ AI มากขึ้นเยอะเลยครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือ แล้ว AI มันแปลภาษามนุษย์ของเราอ่ะให้กลายเป็นชุดคำสั่งที่มันเข้าใจได้ยังไง กระบวนการมันเป็นแบบนี้ครับ พอเราพิมพ์คำสั่งเข้าไปใช่ไหมฮะ มันจะมีโมเดลภาษาเข้ามาวิเคราะห์คำเหล่านั้น แล้วก็แปลมันออกมาเป็นชุดของตัวเลข ที่เรียกว่า Embedding ซึ่งไอชุดตัวเลขนี้แหละครับ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นแผนที่นำทาง ที่คอยบอกโมเดลสร้างภาพว่า โอเค ต้องวาดองค์ประกอบนี้นะ วางไว้ตรงนี้นะ ให้มันมีลักษณะแบบนี้นะ ประมาณนั้นเลยครับ และแล้วก็มาถึงการเปิดเผยครั้งสุดท้ายครับ เราจะมาดูกันว่ากลวิธีหรือเทคนิคหลักๆ ที่ AI ใช้ในการเสกภาพขึ้นมาเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ซึ่งหลักๆ แล้วก็เหมือนมีจอมขมังเวทอยู่สองสำนักใหญ่ๆเลยครับ เอาล่ะ ก่อนจะไปดูรายละเอียดลึกๆ นะฮะ เรามาทำความเข้าใจคอนเซปต์หลักของแต่ละโมเดลกันก่อน ด้วยการเปรียบเทียบง่ายๆเลยสำหรับ GANs ให้นึกถึงการแข่งขันกันระหว่างนักปลอมแปลงกับนักสืบ ส่วน Diffusion Models ให้นึกถึงประติมากรที่ค่อยๆ สลักสลาผลงานขึ้นมาจากสัญญาณรบกวน ประโยคนี้นี่คือหัวใจของ GANs เลยนะฮะ ไอกระบวนการที่มันต้องมาแข่งขันกันเอง เป็นปฏิปักษ์ต่อกันเนี่ย มันกลับกลายเป็นตัวผลักดันให้ทั้งคู่ต้องเก่งขึ้น แล้วผลลัพธ์สุดท้ายก็คือภาพที่ได้ มันมีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง เกมการแข่งขันของมันก็ง่ายๆเลยครับ คือจะมีเครือข่ายตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็นนักปลอมแปลง คอยสร้างภาพปลอมขึ้นมา แล้วก็ส่งไปให้อีกตัวหนึ่งที่เป็นนักสืบคอยจับผิด ถ้านักสืบจับได้ นักปลอมแปลงก็จะเรียนรู้แล้วก็กลับไปลองสร้างใหม่ให้เนียนกว่าเดิม แล้วก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ เป็นล้านๆรอบเลยครับ จนสุดท้ายนักสืบแยกไม่ออก ทีนี้เรามาดูอีกวิธีหนึ่งที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยฮะ นั่นก็คือ Diffusion Models พวกนี้มันเริ่มด้วยการเรียนรู้ที่จะทำลายภาพ ให้กลายเป็นแค่สัญญาณรบกวน หรือ noise ให้เชี่ยวชาญซะก่อน เพื่อที่มันจะได้เรียนรู้วิธีย้อนกลับกระบวนการนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ กระบวนการของมันมี สอง ส่วนนะฮะ ส่วนแรกคือการเดินไปข้างหน้า โดยการเอาภาพต้นฉบับมา แล้วค่อยๆ เติม noise เข้าไปทีละนิดละนิด จนภาพนั้นไม่เหลือเค้าเดิมเลย ส่วนที่ สอง คือการเรียนรู้ที่จะเดินย้อนกลับ คือการค่อยๆ ขจัด noise ออกทีละขั้น เพื่อสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาจากความว่างเปล่า โดยมีคำสั่งของเราเป็นตัวนำทางนั่นเองครับ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ จะเห็นได้เลยว่า Diffusion Models เนี่ยโดดเด่นในหลาย ๆ ด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของภาพที่สมจริงมาก ๆ การควบคุมที่ทำได้ละเอียด แล้วก็ความเสถียรตอนที่ฝึกฝนโมเดล ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเทคนิคนี้ถึงได้รับความนิยมอย่างสูงมาก ๆ ในปัจจุบัน สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดตามกันต่อนะครับว่า ในเมื่อ AI มีพลังในการสร้างภาพจากจินตนาการได้ละเอียดขนาดนี้ เทคโนโลยีนี้มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่พาเราไปสู่การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ครั้งใหม่ๆ หรือมันจะกลายเป็นเครื่องมือสำหรับสร้างภาพลวงตาที่แนบเนียนจนเราแยกไม่ออก อนาคตของเทคโนโลยีนี้จะเป็นยังไง ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำมันไปใช้อย่างไรนั่นเองครับ